นี่ครับวันนี้เราก็อยู่ที่งาน Honda Fest นะครับก็
ท่านผู้ชมก็เดินทางมาก่อนเวลาที่เราจะเปิดงานนะครับ
พามาดู
แน่นอนแหละวันนี้ก็จะมีบูธสปอนเซอร์หลักของเรานะครับผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องอีโดมิสึ
ตัวจริงของ Ford ตัวนี้นะครับที่เราถ่ายกันที่ Rest Area นะครับ
นะครับ
ก็คือว่าคันนี้
ผ้าเบรก เน็กเตอร์
เป็นเครื่อง K นะครับนี่แต่พี่เขาปิดผ้าไว้นะฮะ
นะครับแล้วก็พวงยางโยโกฮาม่า
ให้แอบดูนิดนึง จริงๆเราถ่ายแล้วแหละเป็น K24 Swap เอานะครับคัด
แล้วก็มีบูธผู้ สนับสนุนอื่นๆอีกมากมาย
OS นะฮะลำนี้
ย้ำกันอีกทีสำหรับคนที่จอง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
บัตรเข้างานเป็นแบบ box set
สุดยอดนะครับ นี่หัวเกียร์มันเป็น K จูนแท้นี่เพื่อนๆเห็นไหม
คือซื้อจากไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
เห็นไหมเห็นไหม โคตรเหลา
ในนั้นจะมีพาสปอร์ต
พาดู fitment นะฮะ อันนี้เป็นของ Clean Camber นะครับ
เรียกโง่ๆว่าเป็นโปสการ์ดอ่ะ
สวยไหม
ดีพี่เด่งครับสวัสดีครับ
สวยมากนะ
ครับ
นี่ ให้ดูพวกแบบ fitment ล้อนะครับ สวยจัดนะครับ รัดกับยาง R ตอง8นะครับโหกดแบบตัว
มี พาสปอร์ตหรือโปสการ์ดเนี่ยและด้านหลังจะมี
ซุ้มลงมาให้มันเหมือนอมๆซุ้มนิดนึงนะครับ
ง่ายๆท่านก็ทำกิจกรรมให้ครบทุกบูธนะครับเขาจะมีตายางประทับประทับประทับพอครบ
นี่ หน้าเป็น Endless ด้วยนะครับ ขออนุญาตแง้มๆเล็กน้อยนะฮะ
ทุก ผู้สนับสนุนท่านก็เอามาหยอดบนกล่องที่อยู่บนเวที
นี่ เป็น K เป็น K
กล่องสีแดงที่เขียนว่า HFTH
จริง อยากรู้ก็ไปดูกันนะว่า
ท่านมาหยอดเอาไว้
K หน้าตาเป็นยังไงนะครับ
ซึ่งจะเป็น
นี่แง้มๆประมาณนึง
กล่องที่เราจะจับฉลากขึ้นมาเป็น
เปิดดูได้เลยครับ
Lucky Draw ก็คือพอจับฉลากมาหนึ่งรางวัลแรกจะได้ของทั้งหมดจากสปอนเซอร์ที่มีในงาน
วึบ ครับที่เราถ่ายกันที่ Rest Area มันก็จะไม่เห็นรายละเอียดของเครื่องนะครับ
ส่วนที่เหลือ ก็จะมีเสื้อจากทางโฮเอ็ม
วันนี้ก็เก็บ โล่งแล้วนะฮะ
เสื้อ Limited Edition นะครับโฮเอ็ม Street Dog แจกท่านอีกนะครับเพราะฉะนั้นจะได้เลิกถามไม่ได้คิดทีว่าเสื้อ
สวยมาก K จูน K จูนยกชุดนี่ หัวโหสวยมากนะครับ
Street Dog โฮเอ็มเนี่ย
ตามสบายเลยครับพี่
เอาจากไหนยังไงถึงจะเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นก็จะให้สิทธิ์กับคนที่แจก
แท่นเครื่อง Hasport ด้วยนะฮะ
box set ขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้พาสปอร์ตครบ
โอ้โห วันนี้อีก 2 เซตไม่มาพี่
ทุกตรายางของสปอนเซอร์
ไม่มาครับวันนี้
เขาน้อยใจใช่ไหม
เรื่องก็คือเรื่องของแมส
<laughs>
เฮ้ยเขาต้องวาง Honda แล้วไหมฝากอะไรถึงเขาหน่อยไหมเผื่อเขามาดู
สวมแมสกันด้วยนะครับ สวมแมสกันด้วยเว้นระยะ
ว่าอยากเทคเปิดโลกเปลี่ยนก็มาครับ
โกนะครับ
นี่
<laughs> วีวีมันไม่ถึงใจหรอก <laughs> นี่
อะไรนะอะไรนะ
วีวีมันไม่ถึงใจหรอก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เอายกก็ไม่ถึงใจหรอกนะครับ หยอกหยอกหยอกเขาทำที่เดียวกันนี่แหละ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่
นี่ไงสวยไหมสวยไหม Ford
นอกเครื่องแบบเดินตรวจสอบ
Fiesta
อยู่ด้านในเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ของสวนนงนุชนะผมเห็นก็เดินตรวจสอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากให้มีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกทุกๆปีนะครับก็เคารพกฎกติกากันหน่อยนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ห้ามแต่แอลกอฮอล์ฉีดมือนี้ได้
K24 นะครับ ว้าวสวยจริงๆ ถามนิดนึงพี่คันนี้ใช้งบในการทำเครื่องแบบ เอาสมมติเอาแต่ body เปล่าแล้วมาแบบลงเครื่อง K เนี่ยมันใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ประมาณ 250,000
นะครับ หรือพวกมึงจะพกแอลกอฮอล์ฉีดมือมาเพื่อมาแดก
250,000นี่คือได้สภาพนี้เลยใช่ป่ะ
ครับผมประมาณนี้เลย
กันใน งานแทน
อันนี้มันประมาณสักกี่ม้าได้พี่
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ไม่ว่าเพราะเรา
เครื่องเก่า
ถึงประมาณ 260ไหม
ทามือไปล้างท้องกันได้
มันได้ 230 ครับ ตัวนี้ยังไม่ได้
นะครับขออนุญาตในเรื่องเครื่องดื่ม
จูนเลย ดี
ก็ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ที่
คอก
ด้วย
คร่าวๆแบบอนาคตที่แบบอยากทำไว้ประมาณเท่าไหร่อะไรไงพี่
นะครับเว้นระยะห่างใส่แมสแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อยท่านใดไม่มี
ที่คิดไว้แบบ
ขอสัก250 ก็พอ
wristband
อ๋อไม่เกินไปกว่านั้นแล้วเนาะ
<laughs> เดี๋ยวมีพวกชุดแคมพวกอะไรหน่อย
สติ๊กเกอร์ที่แปะบนเสื้อนะว่าถูกตรวจสอบ
อ๋อครับผม
ครับ
ATK แล้ว
ติดตามมาได้นะครับคันนี้
สติ๊กเกอร์สีเหลืองก็ได้
โหสวยมากฝากอู่นิดนึงพี่ฝากอู่นิดนึงแป๊บนึง
เหลือง เกอร์ใกล้เคียงกันอย่างนี้ก็โอเค
ครับก็จาก I am Ford นะครับ
I am Ford
ครับตอนนี้เข้าไปดูโดนสแปมอยู่ไม่เจอ
ถ้าไม่มีเลยสักอย่าง ก็มาแจ้ง
<laughs> ก็เดี๋ยว
เรานะครับว่าคนไหนยังไงทางเราก็จะไปเชิญตัวคนที่
หายสแปมแล้วน่าจะเห็นกันนะครับสำหรับ Ford คันนี้นะครับที่เป็น K Power นะครับขอบคุณครับ
ไม่มี wristband กับสติ๊กเกอร์